สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาววันพฤหัสนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Smile with Clover Tarot นะคะ วันนี้เราอยู่กับคลิปดูดวงประจำสัปดาห์ วันที่ แปดถึงสิบสี่ มีนาคมนะคะ ของเพื่อนๆชาววันพฤหัสนะคะ ก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวก็ทักทายกันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ แอท หนึ่งสามหนึ่ง พี พี อาร์ พี แอล นะคะ ค่าครูไม่จำกัดไม่กำหนดนะคะ แล้วก็เราได้ทำไพ่ชุด ส่องทางสว่างใจนะคะ เป็นการ์ด Oracle น่ารักน่ารักนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้สีเขียว แล้วก็ด้านหน้านะคะ จะเป็นข้อความดีๆในการให้คำแนะนำนะคะ ในการใช้ชีวิตของคุณนะคะ ใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้สำหรับละ ห้าร้อย บาทนะคะ รวมส่งแล้วเนาะ มีคู่มือให้แล้วก็ พิมพ์ด้วยกระดาษ สามร้อยห้าสิบ แกรมนะคะ ขนาด เจ็ดคูณสิบสอง เซนติเมตรนะคะ ใครสนใจก็ แอดไลน์ทักทายเข้ามากันได้เลยนะคะ แล้วก็มาดูเรื่องราวทั่วไปของชาววันพฤหัสเลยค่ะ ใบที่หนึ่งค่ะ ได้ไพ่ Queen of Cups นะคะ ความคิดถึง เหมือนคุณจะคิดถึงอะไรบางอย่างในอดีตคนเก่าๆ หรือว่าความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วก็ได้นะคะ หรือว่ามีการภูมิใจในตัวเอง มีการดูแลเป็นที่รักของคนอื่นนะคะ ใบที่สองค่ะ ได้ไพ่ Knight of Swords นะ เอ้ย Knight of Wands นะคะ อัศวินถือไม้นักพัฒนานะคะ คุณมีโปรเจกต์ใหม่ๆในหัวเสมอเลย แล้วก็อยากจะพัฒนางานนะคะ ใบที่สามค่ะ ได้ไพ่ Page of Wands เนาะ แต่ยังพัฒนาไม่ได้นะคะ คือมีโปรเจกต์แต่ยังต้องรอก่อน ยังไม่ถึงโอกาสของคุณนะคะ ขอดูการเงินการเงินค่ะ ชาววันพฤหัสใบแรกค่ะ Four of Cups นะคะ อาจจะมีคนมาเสนอเรื่องราวของการงานหรือการเงินให้คุณแต่คุณไม่รับนะคะ อาทิตย์หน้าเนาะ Six of Pentacles นะคะ ระวังเรื่องของการมีคนมาขอความช่วยเหลือเรื่องการเงิน หรืออาจจะหมายถึงตัวตัวคุณเองไปขอความช่วยเหลือคนอื่นก็ได้นะคะ ใบที่สามค่ะ Eight of Pentacles คุณจะขยันทำงานมากๆเลยนะ มีรายได้จากหลายช่องทางนะคะ ขอดูความรักความสัมพันธ์ชาววันพฤหัสใบแรกได้ Hangman นะคะ คุณยัง ยังอยู่กับปัญหาเดิมๆ ปัญหาเก่าๆ มีเรื่องให้คิดมากนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ค่ะ Hierophant แต่คุณจะเริ่มเข้าใจมากขึ้นนะคะ คุณจะเริ่มรู้สึกปลงมากขึ้นนะคะ แล้วก็ peaceful and well นะคะ ก็คือจะมีความสงบสุขในความสัมพันธ์ มีความสบายใจซึ่งกันและกันนะคะ ต่อมามาดูไพ่แสงสุขค่ะ ใบแรกใบนี้นะคะ คุณอาจจะคิดถึงคุณแม่คุณมากๆเลยนะคะ หรือถ้าใครมีลูกแล้วก็จะคิดถึงลูก มีการกลับไปหาไปเยี่ยมนะคะ บางคน เป็นคุณครูนะคะ สอนหนังสือ แล้วก็อาจจะมีใครบางคนกำลังเรียกร้องความสนใจจากคุณอยู่ก็ได้นะคะ ใบที่สามใบนี้ระวังเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ พ่นไฟออกมาเลยนะ โอเค พระพิฆเนศอยากบอกชาววันพฤหัสว่า Understanding นะคะ ท่านมอบความเข้าใจให้กับคุณอยู่ หมายถึงว่าการที่คุณอาจจะกำลังอยากเรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะ Hierophant เนี่ย ท่านจะทำให้คุณเข้าใจอะไรได้ง่ายๆขึ้นนะคะ ประมาณนี้เนาะสำหรับชาววันพฤหัสนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย สวัสดีค่ะ